ทุกคนต้องการทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต โดยไม่ได้ตระหนักเสมอว่าชีวิตประกอบด้วยสิ่งเล็กๆน้อยๆ
ชีวิตไม่ใช่ปัญหาที่ต้องแก้ไข มันเป็นความรำลึกที่มีชีวิตอยู่
คนที่มีชีวิตอยู่มากที่สุด ไม่ใช่คนที่มีชีวิตยาวนานที่สุด แต่เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ชีวิตมากที่สุด
ชีวิตเรียกร้องความช่วยเหลือทั้งหมด และขึ้นอยู่กับแต่ละคนเพื่อค้นหาว่ามันคืออะไร
มีเพียงชีวิตที่อุทิศให้ผู้อื่นเท่านั้นที่สมควรมีชีวิตอยู่ มนุษย์เรามีชีวิตแค่หนึ่งเดียว สิ่งที่ฉันไม่ทำก็จะไม่ได้ทำตลอดไป
ในบางครั้งชีวิตอาจดูซ้ำซากจำเจน่าเบื่อ และคุณก็ฝันถึงขอบฟ้าใหม่ คุณต้องการให้ชีวิตมีความหมาย เพื่อให้มันเป็นงานศิลปะ เป็นไปได้ไหม
ความรู้สึกเดียวกันนี้เกิดขึ้นได้จากกลุ่มนักศึกษารุ่นเยาว์ในบ้านอบรมของคณะเยซูอิตในเมืองวานส์ทางตอนใต้ของฝรั่งเศสคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ บาทหลวงบางท่านที่เป็นธรรมทูตในดินแดนห่างไกล ส่วนใหญ่อยู่ในอินเดีย กลับมาเยี่ยมบ้านเกิดของตน และแวะมาเยี่ยมสามเณราลัยที่พวกเขาเคยได้รับการอบรมเป็นธรรมดาและความกระตือรือร้น พวกเขาได้เล่าเรื่องราวให้คนหนุ่มสาว เกี่ยวกับงานและการผจญภัยของพวกเขา ผู้คนและสถานการณ์มากมายที่ต้องการพระวรสาร
การฟังเรื่องราวความกระตือรือร้นและการกระทำของมิชชันนารีทำให้รู้สึกมีความกระตือรือร้น แต่ก็ทำให้พวกเขาเศร้าใจและท้อเช่นกัน เพราะพวกเขาเห็นว่ายังอยู่อีกไกล กว่าจะได้บวชเป็นบาทหลวงและรับพันธกิจ การศึกษาดูเหมือนไม่มีที่สิ้นสุด การสอบแห้งแล้ง การภาวนาประจำวัน การธรรมทูตไม่มากนัก พวกเขาเริ่มมองหาการปลอบใจ โดยใช้เวลาในห้องสมุดเพื่ออ่านหนังสือเกี่ยวกับประเทศอินเดีย แทนที่จะสนใจการเรียน
คุณพ่อโกเตเล ผู้อำนวยการได้เสนอให้พวกเขาค้นหาความหมายใหม่ ท่ามกลางความคับข้องใจที่พวกเขาประสบอยู่ ขณะแสดงความเห็นเกี่ยวกับการผจญภัยของมิชชันนารีของนักบุญฟรังซิสเซเวียร์ ระหว่างบทเทศน์ในพิธีมิสซาในวันฉลองวันที่ สาม ธันวาคม ท่านตื่นเต้นกับนักศึกษาที่บรรยายให้พวกเขาฟังว่าชีวิตที่อุทิศให้กับการศึกษาอย่างสุดความสามารถจะบรรลุประสิทธิภาพในการธรรมทูตได้มากเพียงใดถ้าพวกเธอแต่ละคนจะปรับสมดุลการทำงานกับการภาวนาและการมอบถวาย แม้แต่พวกเธอบางคนในชุมชนก็จะรวมตัวกันในแบบเดียวกัน นี่จะเป็นการรวมกำลังที่สามารถเคลื่อนภูเขาได้ จงเป็นมิชชันนารีเดี๋ยวนี้ ด้วยการภาวนา โดยการมอบถวายชีวิตประจำวัน พันธกิจในการศึกษาและในเรื่องที่เรียบง่ายทุกวัน โดยตระหนักถึงความพร้อมนี้ต่อพระประสงค์ของพระเจ้า เธอเป็นธรรมทูตที่ช่วยเหลือพระศาสนาจักรแล้ว ภาวนาเพื่อพี่น้องชายหญิงที่เธอจะพบในวันพรุ่งนี้
ด้วยเหตุนี้ท่านจึงเชื้อเชิญทุกคนทั้งนักศึกษาและอาจารย์ให้เป็นมิชชันนารีผ่านการมอบถวายทุกอย่างที่พวกเขาทำถวายแด่พระเจ้าอย่างเรียบง่ายพยายามรับใช้พระคริสต์เพื่อบรรลุผลสำเร็จตามภาระหน้าที่ในแต่ละวัน
ในกรณีของคนหนุ่มสาวพวกเขาจำเป็นต้องเรียนให้ดีก่อนด้วยเหตุนี้จึงถือกำเนิดขึ้นเป็นการธรรมทูตแห่งการภาวนาซึ่งเรารู้จักกันในชื่อเครือข่ายการภาวนาทั่วโลกของสมเด็จพระสันตะปาปา
โดยเสนอให้ปฏิบัติตามสิ่งที่เรียกว่าการธรรมทูตแห่งการภาวนาคุณพ่อโกเตเลทำให้พวกเขาเข้าใจว่าสำคัญกว่าสิ่งที่พวกเขาทำคือความรักและความทุ่มเทในสิ่งที่พวกเขาทำ
ไม่ได้ทำอะไรมากที่นับได้แต่รักมากชีวิตของพวกเขาจะเป็นธรรมทูตเหมือนกับนักเทศน์ที่กระตือรือร้นที่สุดหากพวกเขาดำเนินชีวิตในแต่ละวันร่วมกับพระหฤทัยของพระเยซูเจ้า
การทำวัดเช้าทุกวันทำให้พวกเขาเข้าใจถึงเอกภาพของการปฏิบัตินี้กับการมอบถวายของพระเยซูแด่พระบิดาที่พวกเขามอบถวายทุกเช้าในศีลมหาสนิท
พวกเขาเข้าใจว่าการมอบถวายหัวใจเป็นเครื่องบูชาในศีลมหาสนิทโดยวิธีใดวิธีหนึ่งเนื่องจากตลอดพระชนชีพของพระเยซูเคยเป็นและยังคงเป็นศีลมหาสนิทอย่างล้ำลึก
พวกเขาใฝ่ฝันที่จะเป็นมิชชันนารีและสละชีวิตเพื่อพระเยซูบัดนี้เป็นที่แน่ชัดสำหรับพวกเขาว่าไม่ต้องรอจนกว่าจะสิ้นสุดการอบรมการบวชเป็นบาทหลวงและถูกส่งไปยังดินแดนที่ห่างไกลเพื่อเริ่มเป็นธรรมทูตและผู้ทำงานร่วมกันในพันธกิจของพระคริสต์
เยสุอิตรุ่นเยาว์ยังตระหนักถึงความเชื่อมโยงระหว่างการภาวนาในตอนเช้ากับการภาวนาไตร่ตรองในตอนเย็น การภาวนาไตร่ตรองช่วยให้พวกเขารับรู้และขอบคุณสำหรับสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงทำในชีวิตของพวกเขาด้วย สิ่งที่พวกเขามอบถวายให้กับพระองค์ในตอนเช้าช่วงเวลาแห่งการภาวนาทั้งสองนี้ในตอนเช้าและตอนกลางคืนทำให้พวกเขาพร้อมมากขึ้นสำหรับการกระทำของพระเจ้าตลอดทั้งวันและเอาใจใส่มากขึ้นที่จะยอมรับคำแนะนำจากพระองค์
การปฏิบัติเหล่านี้และการธรรมทูตแห่งการภาวนาที่แพร่หลายในหมู่คริสตชนในภูมิภาครอบวาร์นส์โดยเริ่มจากชาวนาที่เยสุอิตรุ่นเยาว์มาเยี่ยมในช่วงสุดสัปดาห์
พวกเขายังได้รับเชิญให้ร่วมมือกับพันธกิจของพระคริสต์ในการดำรงชีวิตอย่างซื่อสัตย์ต่อพระวรสารและมอบถวายการทำงานความทุกข์ยากและการภาวนาเพื่อพระศาสนาจักรพวกเขายังสามารถเป็นธรรมทูตได้อีกด้วย
ในเวลาเพียงไม่กี่ปีข้อเสนอใหม่แห่งชีวิตนี้ได้แผ่ขยายไปทั่วประเทศและที่อื่นๆในที่สุดก็มีผู้ติดตามหลายล้านคน สิ่งที่เรียกว่าการธรรมทูตแห่งการภาวนาได้ชี้ให้เห็นถึงแนวทางที่ช่วยให้พวกเขานำอุดมคติการแสวงหาพระเจ้ามาสู่ชีวิตในแต่ละวันแม้แต่เรื่องที่เรียบง่ายและธรรมดาที่สุดเพื่อที่จะรักและรับใช้ในทุกสิ่ง
การปฏิบัติของการธรรมทูตแห่งการภาวนาทำให้ผู้ติดตามมีความหมายใหม่ต่อความพยายามและกิจวัตรของทุกวัน พวกเขาสามารถถวายกิจวัตรประจำวันแด่พระเจ้าเพื่อเป็นแนวทางในการทำงานร่วมกันกับพระคริสต์ในพันธกิจของพระศาสนจักร
กล่าวอีกนัยหนึ่ง การธรรมทูตแห่งการภาวนาทำให้พวกเขามีวิธีดำเนินชีวิตแห่งศีลล้างบาปของตน ในความเรียบง่ายของชีวิตประจำวัน และมีส่วนร่วมในสังฆภาพของทั้งพระศาสนจักร นานมาแล้วก่อนที่ใครจะพูดถึงกระแสเรียกศีลล้างบาป หรือสมณภาพทั่วไปของสัตบุรุษ
หลายปีต่อมาคุณพ่อองรีรามิเยหนึ่งในนักศึกษารุ่นเยาว์เหล่านั้นได้บวชบาทหลวงแล้ว รับช่วงต่อจากคุณพ่อโกตาเล ในตำแหน่งผู้นำของการธรรมทูตแห่งการภาวนา เผยแผ่ไปทั่วยุโรป สมเด็จพระสันตะปาปาทรงสนใจสร้างเครือข่ายชาวคาทอลิก ผู้อุทิศชีวิตและอุทิศตนเพื่อสนับสนุนพันธกิจของพระศาสนาจักรทางจิตวิญญาณ สมเด็จพระสันตะปาปาขอให้อัคราธิการคณะเยสุอิต รับผิดชอบตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ
Además, desde mil ochocientos noventa,
พระองค์ทรงแนะนำถึงความตั้งใจในการภาวนาทุกเดือน ส่งเสริมให้ชาวคาทอลิกทุกคนภาวนา ในหัวข้อด้านสังคมและพระศาสนาจักรทั่วโลก
Católicos. Orar con estas intenciones por temas mundiales de la sociedad y de la Iglesia, de modo
ได้ขยายขอบเขตของแต่ละคนไปสู่มิติสากล นอกจากการเสริมสร้างความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของพระศาสนาจักรแล้ว พวกเรารู้สึกว่าตนเองเป็นธรรมทูตที่พระเยซูทรงเลือกให้ร่วมมือกับพระองค์ โดยรู้สึกว่าชีวิตเรียบง่ายมีประโยชน์ต่อการดำรงพันธกิจของพระศาสนาจักร
Se hacían útiles para sostener la misión de la Iglesia.
การภาวนาด้วยความตั้งใจเหล่านี้เปิดกว้างให้คริสตชนทุกเดือน เห็นความท้าทายและความต้องการที่ยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติ ซึ่งพวกเราได้รับเชิญให้อุทิศชีวิตในการภาวนาและในการรับใช้ การธรรมทูตแห่งการภาวนา ซึ่งขณะนี้มีเครือข่ายทั่วโลก สนับสนุนให้เราพร้อมมากขึ้นสำหรับพันธกิจของพระคริสต์ เราต้องการให้ชายหญิงในปัจจุบันเข้าถึงได้ในรูปแบบใหม่ และมีนัยสำคัญ ซึ่งเป็นวิธีการธรรมทูตเพื่อร่วมมือกับพันธกิจของพระองค์ผู้ฟื้นคืนชีพ ซึ่งแต่ละคนได้รับเรียกให้ดำเนินชีวิตความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิด และเป็นส่วนตัวกับพระองค์ ได้รับความรักและตอบรับการเรียกของพระองค์
Respondiendo a su llamada.
การธรรมทูตแห่งการภาวนาเป็นเครือข่ายการภาวนาทั่วโลกของสมเด็จพระสันตะปาปา หวังช่วยคริสตชนแต่ละคนต่อไป ดังที่เป็นเวลา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปีแล้วนี้ ให้ดำเนินชีวิตด้วยความปิติยินดีอย่างยิ่ง ในการเป็นธรรมทูตของพระเยซูคริสต์ มุ่งมั่นกับพระองค์ในการรับใช้โลกในพันธกิจแห่งความเมตตาต่อโลก